ครับ
เนี่ย
ปีที่แล้วอาจารย์มานะอ่า
ตอนนั้นผมมามันยังโทรมๆหน่อย
อืม
ใช่ครับใช่
นึงแต่ปีนี้เหมือนไก่หนุ่มเลยเนี่ย
ครับ
นี่
สวย
ครับสวยครับตัวนี้คือไก่ตัวนี้ผมก็ชอบมันเนี่ยมันเป็นไก่ที่แบบว่าลักษณะของปากเนี่ยมีร่องน้ำลึก
แฝดนรกนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นปากแข็งไม่ค่อยหักด้วยไก่แบบเนี้ย
อืม นี
คือ่สีมันแข็งอ่ะเนี่ยไม่บาง
ครับ
นี่ครับ สวยนะครับนี่ครับ
นี่แฟนนรกนะครับ
แล้วก็ มันเป็นไก่ที่ปากกับแข้งเนี่ยสีคล้ายๆกันเนี่ย
อืม
นี่ครับ
ดูแข้งขาแฟนนรกนะครับ
สวยมากครับเดือยขาวด้วยเป็นไก่แข้งแบบนี้ถ้าเดือยขาวผมชอบเป็นพิเศษเนี่ย
อืม
นี่ครับ
เจ้าแฟนนรกนะครับ
โอ้ปีนี้ใหญ่มาก
ใหญ่ครับ
สามโลเท่าไหร่นะครึ่ง
แว่นเลย สามโลครึ่งน่าจะกว่าแล้วครับ
ฝ่าด้วย ฝ่าครึ่งด้วยเนี่ย
สามโลหก
เนี่ยใครอยากได้แบบว่า
โครงสร้างดีๆนะ
จะไปโครงสร้างแล้วก็ไปทำสายพันธุ์นะครับลองสั่งดูนะครับ
อืม
โครงสร้างดีแล้วขนดีปีกเปิกสวยนะครับเนี่ย นี่ครับ
ไก่เบอร์แข้งกำลังผัดขน
เนี่ย กำลังถ่ายอยู่ สวยอ่ะ ครับ
อืม
นี่ครับดูบัวก็สวยนะครับตัวนี้เนี่ย นี่ครับ อุ้งเอิ้งแห้งดีนะครับ นี่ เป็นพ่อพันธุ์เกรดเอของที่นี่นะครับ
อืม
ครับ ใหญ่มาก
ใหญ่ครับปีนี้ใหญ่
ถ้าคนต้องการสายพันธุ์ดีๆนี่ครับใหญ่
อืม
เยียครับตัวนี้ นี่ครับ สวยมากครับคือเพาะไก่เนี่ย ขอให้ลักษณะหงอนอย่างเงี้ยถ้าเป็นพม่าโอกาสเก่งมันมีถึงเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือไม่ซ้อมก็ได้กล้าซื้อใช่
อืม ลักษณะนะอ่า
เนี่ยอย่างนี้ได้อยู่ครับเนี่ย
ครับลักษณะเป็นทรงพม่านะ
นี่ครับ ใช่
ครับ
นี่ครับเจ้าแฝดนรกนะครับ
หงอนชี้ๆหน่อย <laughs> ครับ
อืม
เนี่ยพวก TikTok เราใครอยากได้ลูก วันนี้เสี่ยบอยอยู่เอง
<laughs>
ถ้าแคปมาราคาพิเศษนะครับ
อืม
พิเศษ
ใช
ปีใหม่อยู่
พิเศษครับ
่
นี่ครับ
สำหรับ เอฟ ซี อาจารย์นะครับผม
ได
เออ้
เอฟ ซี อาจารย์หมูครับ
นี่ครับ ครับ มีพ่อไก่อีกไหมเปล่าเนี่ยหรือมี
มีมีตัว
อ่าอีกตัวมาก็ได้
ตัวให้ลูกดีครับสิงแดงครับ
โอเคนะครับ
สิงแดงนะครับเดี๋ยวดู
ให้ลูกเก่งจัดเลย
ขอบคุณครับ